ไปดูบรรยากาศวันครูอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่จังหวัดยะลาครูก็ร่วมทำบุญตักบาตรวันครู เพื่อความเป็นสิริมงคลอุทิศส่วนกุศล ให้ครูที่เสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และละหมาดฮายัตขอพรครับ ที่จังหวัดยะลาบรรยากาศการจัดกิจกรรมวันครูแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 16 มกราคมเมื่อวานที่ผ่านมาสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยะลาได้ร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเนื่องในงานวันครูจังหวัดยะลาครั้งที่ 69 พร้อมนี้นะครับนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาประธานในพิธีได้นำคณะผู้บริหารข้าราชการครูอาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดยะลาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 36 รูป เพื่อความเป็นสิริมงคล แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีแก่คุณครู และทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ครูผู้มีพระคุณ และครูที่เสียชีวิต จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้มีพิธีทำบุญทางศาสนาพุทธนะครับ ยังมีพิธีละหมาดฮายัตทางศาสนาอิสลามด้วย เพื่อขอพรต่อเอกองค์ฮัลเลาะห์ให้ประทานพรกับเพื่อนครูทุกคนอีกด้วยครับ
ซึ่งวันครูแห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกปี ซึ่งการจัดงานวันครูเริ่มเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2500 จนถึงปัจจุบันสำหรับในปี 2568 นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้ให้คำขวัญวันครูแห่งชาติไว้ว่า ครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิดสร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทย โดยทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยะลา ได้จัดงานวันครูภายใต้หัวข้อ เรียนดีมีความสุข ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา สร้างเด็กฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรม ทั้งกิจกรรมการทำบุญตักบาตรกิจกรรมรำลึกถึงพระครูบุรพาจารย์ กิจกรรมส่งเสริมสามัคคีธรรม ระหว่างครูกับประชาชน ทั้งนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ที่ได้อบรมสั่งสอน ถ่ายทอดวิชาความรู้สร้างสรรค์ภูมิปัญญาให้แก่เด็กและเยาวชนนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของสังคมและประเทศชาติ ตลอดจนยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ประกอบคุณงามความดี หรือคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษาค่ะ